สวัสดีครับมาพบกันเช่นเคยทางช่องเชฟชวนชิมกับผมเชฟชาตินะครับกับเมนูวันนี้ที่จะทำนำมาทำให้ชมนะครับก็จะเป็นการเตรียมหมูแดงเพื่อที่ทำเป็นเมนูซาลาเปาหมูแดงสูตรหน้าไม่แตกให้ชมกันนะครับรวมถึงบะหมี่โซบะผัดหมูแดงนะครับวันนี้ก็จะมาเตรียมหมูแดงนะครับนี่นะฮะ หมูที่เลือกใช้ก็จะเป็นส่วนสันคอนะครับนี่นะฮะ สันคอหมูนะครับเขาจะมีมันแทรกเยอะนิดนึงนะครับสำหรับสันคอ ก็จะเป็นสูตรที่ เชฟชาติเคยทำให้ชมนะครับเดี๋ยวจะวางลิงก์สูตรนี้ไว้ให้นะครับนี่นะฮะ อันนี้หมูอยู่ที่หนึ่งกิโลนะครับนี่นะฮะก็จะเชฟชาติตัดทอนลงมาให้เหลือเป็นสูตรหนึ่งกิโลนะครับนี่นะฮะ ก่อนที่เราจะหมักหมูแดง หมูเราเนี่ย ให้ทุบนิดนึงนะท่านผู้ชมถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่มีค้อนทุบเนื้อก็เหมือนเชฟชาติเลย ใช้เป็นสันมีดนะฮะทุบ ทุบอย่างนี้นะฮะ หมูเราจะได้นุ่มๆนะครับแล้วก็ ทุบขวางลายกันนะครับเมื่อกี้เราทุบไปทางนี้นะฮะแล้วก็ทุบ ขวางลายอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องแรงท่านผู้ชมเบาๆพอครับ สองด้านเลยนะครับ จะทำให้หมูแดงเรานุ่มมากขึ้นนะครับ และอีกหนึ่งเคล็ดลับเลยก็คือ เวลา หั่นหมูแดงนะหั่นตัวเนื้อหมูนะฮะ ให้หนานิดนึงนะครับอย่าบางจนเกินไปถ้าบางจนเกินไปเนี่ยเวลาเราไปย่างนะครับหมูเราจะแห้งจะแข็งจะกระด้างนะครับ ให้หมูนะมีความหนานิดนึงนะครับนี่ครับประมาณนี้นี่นะครับท่านผู้ชม ให้มีความหนานิดนึงเวลาย่างไปหมูเราจะได้ฉ่ำๆนะครับ เราก็ลงเครื่องไปนะครับ หมูแดงนี่สามารถหมักได้นานเลยนะท่านผู้ชมหมักไว้ข้ามคืนได้เลยนะครับหกชั่วโมงแปดชั่วโมงได้ครับไม่มีปัญหาครับ จะไม่เค็มนะครับท่านผู้ชม แล้วก็สีที่เลือกใช้นะครับให้ใช้เป็นสีส้มแดงนะครับ อันนี้ชาติชาติใช้เป็นสีผงนะครับมาละลายน้ำ ค่อยๆลงนะฮะสำหรับสี อย่าให้แดงจัดจนเกินไปนะครับเดี๋ยวไม่น่าทาน นี่นะครับเราก็เช็คสีของเรานะครับ อย่าให้แดงจนเกินไปนะครับเราก็นำหมูของเราลงไปเลยครับ ขยำขยำขยำนะครับคลุกเคล้า สำหรับการหมักหมูแดงนะท่านผู้ชมอย่างต่ำนะฮะต้องสี่นะอ่าสี่ชั่วโมงนะครับสี่ชั่วโมงหกชั่วโมงแปดชั่วโมงได้นะฮะด้วยการแช่ตู้ชิลช่องธรรมดานะครับ แล้วเราค่อยนำมาย่างนะครับ อ่านี่นะครับ เดี๋ยวเชฟชาติก็จะขอหมักหมูแดงไว้ก่อนแล้วก็จะมาย่าง แล้วก็จะมาทำเมนูให้ชมก็ฝากติดตามด้วยครับสำหรับเมนูซาลาเปาหมูแดงสูตรแบบหน้าไม่แตกนะครับแล้วก็ บะหมี่โซบะผัดหมูแดงสูตรแบบเชฟชวนชิมนะครับสำหรับ หมูแดงที่เตรียมวันนี้นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ